ทำการบ้านเสร็จหรือยัง
เหมือนเข้าไปในบ้านนะ
เอ้ยฉันยังทำการบ้านยังไม่เสร็จเลยนายเหรอฉันก็ว่าเสร็จแล้ว
เอามานั่งเฝ้าเอา
เด็กชายเอาการบ้านมาส่งเดี๋ยวนี้เลย
ตาเอา
โอเค ส่งไปแล้วโอเคถูกหมด นักเรียน แตงโมเอามาส่งผมลืมไว้ที่บ้านครับลืมได้ยังไงเธอเพิ่งสั่งไปเมื่อกี้แล้วเธอก็เอากลับบ้านเธอก็ต้องอย่างเงี้ย มานี่เลยต้องเจอไม้ ไม้อยู่ไหน นักเรียนกลับบ้านด้วยตีมันบักแตงโม โอ้กลับบ้านดีกว่าขี้เกียจมาอยู่ที่นี่ ยกโต๊ะมันออกไปเลย เอ้ยบักส้มลาออก ไอ้บักส้มมันลาออกไปแล้ว ก็เหลือ แค่เจ้าเดียว ไม่ผมอยากนอนอยู่ที่
แมงหวี่ตบให้ตายเลยไหม
นี่ ต้องยอมอยู่ที่นี่ ใน ไม้อันยาวหยิน ต้องตี ไหนเอาแบมือมา มานี่ โดนตี โอ้โหโดนตีต้องขนาดนี้เลยเหรอ รู้เวรกรรมของอะไรอย่างไอ้ บักแตงโม ทำการบ้านไม่เสร็จ ต้องโดนไม้เรียวตีเลือดไหลเลย จะเลยต้องลาออกเฮ้ยห้ามลาออก แง่ โอ้โดนกูตีเจ็บมือมากเลย ต้องทำการบ้านให้เสร็จแล้วไม่งั้นจะโดนตี นี่เกินวันเอาการบ้านมาส่ง จุกเป็นโฆษณาเอาการบ้านมาส่ง เอามาเร็วครับนี่ โอเค เราจะเอามาส่ง วางแม่ก่อน ถูกหมดแล้ว ระวังก็ให้มันทำเองนะ โอ้เกือบไปแล้ว ฉัน จะฝึกให้ได้ แล้วก็จะมาต่อยกับอาจารย์ แทง ฉันต้องฝึกไปเรื่อยๆฉันก็จะแข็งแกร่ง ฝึกเริ่ม ยาก นักเรียน มีอะไรครับโอ้ เจอไหมเธอกำทำกันไม่เสร็จงั้นเหรองั้นคงต้องเจอดัมเบลผม โอ้มันเจ็บมากนะ ผมโดนครูดาว นี่มาเล่นเกมกับครูไหมล่ะเล่นเกมกับครูไหมล่ะ โอ้ครูตีมันไม่ทัน มาผมแล้วอาวุธที่โหด เออ คุณครูตาย โอ้ game over เลย เปลี่ยนอาวุธก่อน อัปเกรดอาวุธเวอร์ชันสูงสุดไม่เอาไม้กระบองไม่เอาแล้ว เลื่อย มาดิ มีของมีเลื่อย อ้าว นี่ ดัมเบล ดัมเบลเลยเดี๋ยวให้หน่อย นี่ นี่นี่นี่ เลื่อยมาก็ตายไปแล้ว ที่ได้ฟรีๆผมต้องเอาอะไรก็อัปเกรดอาวุธ ใหม่ขั้นสูงสุด อาวุธใหม่โอ้โห มาดิมีเลื่อยมีเลื่อยมีปืน การแข่งขันกับคุณครูกับนักเรียน เดี๋ยวผมจะเล่นแทนเล่นเกมยังไง มีปืน
เสียงอีหยังมาดังคักแท้
หายไปหมดแล้ว
เบาเสียง
จะโหดนักเหรอ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง อัปเกรดเอาขั้นสูงสุด อัปเกรดอะไรอีก นี่ไงล่ะ โอ้ ตัวแยกเลยทีเดียว มานี่ ปืน เก็บไม่ได้ เก็บก่อน ที่นี่แหละเจ้าก็ต้องแพ้เอ้ยคุณครูนี่ทำอะไร จริงโอ้ <laughs> ผมยังไม่ตาย yes ยังไม่ตาย แต่ก็ต้องตายให้ได้ โอ้เอานี่กากมากเลย มันนี่เลยต้องเจออาวุธไม่ อาวุธแห่งนี้นี่โหดมากๆ โอ้ คุณก็ตาย นี่อาวุธของฉัน สามารถฆ่านายได้ด้วย ไหนจะโหดกว่าอาวุธของผมหรือเปล่า ขวานยักษ์ว่า นี่ไงชนะเลย game over เลย โอ้ยแพ้เลย ตายด้วยสิ่งของของตัวเอง นั่นแหละ ทีนี้ก็ โคชนะเล่นเกมมากเลย เจ้าไม่มาชนะค่ะ มาผมเล่นก่อน นัดหนึ่ง นัดหนึ่งนั่นเหรอคุณกระจอกมากเลยอาวุธโง่ อาวุธโง่ก็ต้องเจอ ผมอัปเกมใหม่ ในการฆ่า งั้นเหรอโควิด ชัดกัน แต่ผมมีนี่ ปืนแห่งคน ยุคสมัยก่อน ยุคสมัยก่อนว้า ก็ต้อง เจ็บปืนผมบ้าง โอ้โอ้ มาเร็ว จะชนะข้าได้งั้นเหรอ ฉันมีปืนนี่ ส่วนผมมีปืนนี่ นี่ ครูเริ่มก่อนครูมันง่ายมากเลย ครูเริ่มก่อนไง หยิบขึ้นมานั่นแหละ ตายซะ โอ้กระจอกมากเลย ที่แรกตาครูบ้าง โอ้โหปืนแก้ว กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดก็โชคดี ไม่ตาย ต้องเกมชนะ ครู game over yes ชนะแล้วเย่ ชนะฉันชนะ